นี่
สองหมัดน็อกนับแปดอะ
ครับ นี่นะครับ เจ้าของสวนบอกว่าต้องต้องกัดด้านนี้ ด้านยาว
นี่ละครึ่งลูก
อืม
หวานด้วยกรอบด้วย ไม่ผ่าด้วยนะ
อืม อืม
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
หวานหวานหวาน
หวานค่ะหวาน กรอบด้วย
แต่ร้อยสำหรับคนที่แบบไม่ไม่ชอบหวานมากอะค่ะ ตอนนี้คือคือดิฉันเองไม่ชอบหวานมาก ขนาดนี้ก็คือได้แล้วนะ
ได้แล้ว
หวานหวานหวานมากค่ะ
หวานเจ้าหวาน
ถ้าอีกยี่สิบวันนี่สงสัยจะเหมือนน้ำตาลเลยอะค่ะ <laughs> ใช่รสชาติแล้วกรอบ
หวานกรอบ ลองมาชิมดู อืมต้องมาเที่ยวด้วย
ครับก็จริงๆที่ตรงนี้เป็นเป็นที่นา นะครับแล้วก็ การทำนามันก็ให้ ผลตอบแทนที่ไม่คุ้มค่าก็เลยมองหาพืชที่ มี มีมีผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากขึ้นและทีนี้ก็เลยพิจารณาว่าที่ลำปางของเราเนี่ยเป็นสภาพภูมิอากาศที่ร้อนและก็แห้งแล้งนะครับ และก็ ดินดินก็ดีน้ำก็ดีนะครับก็เลยมองหาพืชที่เหมาะสมกับอากาศแบบนี้ก็เลยมาลงตัวที่อินทอินทผลัมนะครับเพราะว่าอินทผลัมเนี่ยเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับแล้วก็
ชอบแดด
ชอบแดดนะครับ
แล้วก็ดินที่นี่ก็เป็นดินภูเขาไฟ
แล้วเราไปศึกษาหรือว่ามีความรู้ด้านนี้มาก่อนไหมคะ อินทผลัม
ก็เดิมทีก็เรียนทางด้านเกษตรมาแล้วก็มีเบสิกอยู่บ้างแต่ว่า ด้วยความที่เราก็เป็นคนที่ ค้นคว้าหาความรู้นะครับซึ่งตอนนี้ก็หาได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปสะดุดกับอินทผลัมซึ่ง คุณลักษณะมันเหมาะกับจังหวัดลำปางของเราก็เลย เลือกพืชตรงนี้มาปลูกนะครับ
พื้นที่ของเราตรงนี้มีแบบจำนวนเท่าไหร่คะ
สามสิบไร่นะครับมีอินทผลัมอยู่ราวๆหกร้อยต้นนะครับ
หกร้อยต้น
ครับ
เลือกตอนนี้ในสวนของเรามีกี่สายพันธุ์
ทั้งหมดราวๆสิบสายพันธุ์นะครับหลักๆก็จะเป็นบาฮีเหลืองนะครับของ ดี พี ดี นะครับ เป็นพันธุ์เหลืองที่เหลือก็จะเป็นสีแดงนะครับก็จะมีโคเนซี่นะครับต้นที่กำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี
จี ทู
จี ทู นะครับต้นที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ
บาฮีแดง
บาฮีแดงอัมเอสดาฮานนะครับ
อัมเอส
ตัวดังๆก็มีหมดครับ
ทำไมถึงเลือกพันธุ์เหล่านี้คะที่เอามาปลูกมันมีคุณลักษณะเด่นหรือว่ามันยังไงฮะมันตอบสนองตลาดยังไงคะ
คือที่เลือกบาฮีเพราะว่าคุณคุณลักษณะคือว่า เขาเป็น ผลไม้ที่เป็นเป็นพันธุ์ที่ รสหวานแล้วก็กรอบแล้วก็ฝาดน้อยนะครับทานง่ายนะครับ บาฮี จึงเหมาะแล้วก็แจ้งเกิดในใน พื้นแผ่นดินประเทศไทยของเรานะครับคนทั่วไปรู้จักกันดีนะครับ
ที่อื่นก็จะมีปลูกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เห็น เอ่อ อินทผลัมเนี่ยมันจะมีปลูกกันเยอะมาก จุดจุดเด่นของอินทผลัมที่ปลูกในสวนของเราอะค่ะ มันโดดเด่นยังไงคะ
หลักๆเลยก็คือขนาดนะครับที่สวนของเราเนี่ยดินอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็แดดดีนะฮะแล้วก็น้ำดีขนาดลูกเขาจะใหญ่นะครับประมาณลูกเท่าเหรียญสิบบาทนะครับแล้วก็อีกอีกอย่างที่ที่ที่จะไม่กล่าวไม่ได้ก็คือว่ารสชาติของเราเป็นรสชาติที่หวานกรอบแล้วก็ติดฝาดแบบน้อยถึงน้อยมากนะครับทานง่ายนะครับแม้แต่ว่าลูกที่อมเขียวก็มีฝาดแบบนิดๆนะฮะแค่เฝื่อนเองแล้วก็ลูกเหลืองก็ กรอบฉ่ำอร่อยครับ
ตอนนี้ในสวนอายุอินทผลัมเอ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
แปดปีครับ
แปดปี ก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกหรือว่ารุ่นเท่าไหร่คะ
รุ่นแรกเลยครับ
เป็นรุ่นแรกของสวนเลยใช่ไหมคะ
ของสวนเลยครับ
ค่ะ เอ่อพร้อมจะให้คนลำปางหรือคนภายนอกได้ชิมรสชาติมันแบบเต็มๆนี่เมื่อไหร่คะ
วันที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะเปิดสวนราวๆหนึ่งเดือนนะครับหรือจนกว่าจะหมดสวนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ราคา บาฮีเหลือง ก็จะจัดโปรสำหรับคนที่สนใจที่จะเข้ามาสวนมาซื้อที่สวนเลยนะคะ โปรปังๆของเราก็บาฮีเหลืองจะเหลือกิโลละสองร้อยค่ะ โปรหน้าสวนนะคะ ส่วนสายพันธุ์สีแดงของเราก็มีโคไนซี่อัมเอดาฮานแล้วก็บาฮีแดงก็จะเหลือกิโลละสามร้อยค่ะ แต่ต้องมาที่สวนนะคะ
ค่ะ มาไม่ถูกอะค่ะ
เออสวนของเราอยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาหมู่สิบเขตสิบเอ็ดบ้านรวมชัยตำบลนิคมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ คือตรงมาจากทางหลวงพ่อเกษมที่จะไปเส้นจะไปแจ้ห่มค่ะ แล้วก็เข้าเลียบตามคลองชลประทานซ้ายมือเลียบมาเรื่อยๆจะมีป้ายบอกค่ะจนมาถึงหน้ามูลนิธิณัฐภูมิ แล้วก็เข้าจากซอยข้างๆมูลนิธิซอยลูกรังมาอีกเจ็ดร้อยเมตรค่ะก็จะถึงสวนเราค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่
สามารถติดต่อได้ที่เอ่อเบอร์โทรเข้าไปในเพจก็ได้นะคะสวนปางหนาอินทผลัมหรือไม่ก็โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เก้าติดต่อโอ๊ะค่ะ
หน้าเข้าใกล้ๆหน่อยเหมือนเหมือนเหมือนเอ้ยเหมือนนี้นี้